สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊เปี้ยวนะครับ ที่อำเภอเขาวงนะครับ มาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่ว่าแปลกพิสดารหน่อยเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีพริกทอดนะครับ กินเสร็จแล้วก็ห่อกลับบ้านได้ด้วยนะครับ <laughs> ดูก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอ้โห มีแต่พริกลอยเลยนะครับ พริกเยอะเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับพริก นี้ก็จะเป็นจุดบริการพริกนะครับ เดี๋ยวเนาะ จุดบริการพริกนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ พริกทอดนะครับ อร่อยมากๆเลย มาก็ได้กินพริกทอดเป็นถ้วยๆแล้วนะครับ มีผักแล้วก็มีเกี๊ยวนะครับ บริการฟรีนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวโครงไก่กับก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ น้ำตกอร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยว FC ท่านไหนผ่านมาก็มาแวะทานได้นะครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวพริกทอดนะครับ อร่อย มีรสดีให้ด้วยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ เตี๋ยวอร่อยนะครับ อร่อย สุดยอดเลยนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่อำเภอเขาวงนะครับ แวะมาทานได้นะครับ ก็ข้างๆป้อมตำรวจนะครับ อร่อยมากนะครับ เป็นจุดพักเหนื่อยได้เลยนะครับ บริการดีมากๆเลยนะครับ น้ำฟรี ผักฟรีนะครับ เกี๊ยวฟรีนะครับ แล้วก็มีพริกทอดด้วยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เป็นสูตรเด็ดของร้านเลยนะครับ ร้านเจ๊เปี้ยวนะครับ ก็ 35 40 นะครับผม เนาะ มันก็มีเกาเหลา มีหลายอย่างเลยนะครับผม FC กาแฟกกอกเรามากินได้นะครับ นี่แม่ค้าก็ใจดีนะครับ ใจดี สุดยอดนะครับ รับประกันความอร่อย รับประกันความอร่อยนะครับ
ไปเลย
ได้มาทานได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆ มีแต่พริกครับ มีแต่พริก พริกทอด เข้ากับบรรยากาศช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ อร่อยมากครับ เดี๋ยวเจอกันที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆที่ร้านเจ๊เปี้ยวนะครับ สวัสดีครับ